กำแพงไงอยู่กำแพงไง
เกมเด้งเรียบร้อย
สวยงานดี
บ้านเกิดนะตรงเนี้ย
เอาเกิดเหรอ
เหมือนทาง
ต้องฟังเกิด
ทางสี่มันเหมือนมันจะโถม
ยิงไม่ทันใครใครยิงได้
พี่ยิงพี่ยิงพี่ยิง
มาพี่เล่
ใครกูสร้างไม่ได้วะ
พี่กี่ขวดวะเล่
กูสร้างไม่ได้วะ
ไอ้ไอ้ไอ้ลงลิ้นมาแล้วกูกลายเป็นสามนะ
พี่โบเทรดนะพี่ผมเทรดพี่โบนะ
พี่แปลงผมยังไม่มาพี่ก๊อต
เออก๊อตก๊อต
แปลงยังไม่มาเลยนะพี่
ไอ้โทษไอ้โทษ
โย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 
ตัวสวิตติดติดติด
ตัววิ
ไม่ฟังแล้วบ้างนะ
มีมีเห่า
ลงลิ้นหมดกูเล็งอยู่นะ
ไม่มีแปลงนะพวกผมอะ
งั้นรองั้นรอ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 ได้งั้นเอาดาวีพอ
พี่ยังก๊อตได้ยัง
กู
หลังก่อนเอาตัวหลัง
ไอเควายไอเควายโดนแช่อยู่
เต็มตัวเลยไอ้
เควายเควาย
กูตีกูตีไอ้ทวีพออยู่นะ
ไอมาเพื่อฆ่าตู้ยก
แดงแดง
เออตายแล้วไอ้เหี้ย
น้องขนมกระจอกเลย
คิวกูคิว
มาลักลากามาลากามา
ก๊อตได้ยายังครับ
ได้แล้วได้แล้ว
ไอตัวนี้สร้างป้อมอะไรไอแท็กอะ
ได้ได้ตรงนี้สร้างป้อมไอ้แท็กข้างหลังข้างหลังเราต้องสร้างเกิดเดี๋ยวเดี๋ยวพวกเราไปเกิดบ้าน
เอากับกูอีก
เอากูหับรักให้ไอ้ไอ้ไอ้คัดตรงนี้
แคนเทียมแคนเทียมหน้ากล่องนะ
เห็น
เฮ้ยมาแล้ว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 กดยาลงมาแล้วกดยาลงมาแล้วไหนวะขอขอตัวเด็ดๆขอตัวเด็ดๆสักตัวเฮ้ยวิวิวิแดงไปแล้วไอ้เหี้ยไม่ติดอีก
เอาแล้วแคนเทียมอ่ะ
ตัดฮิวแล้วตัดฮิวแล้ว
ลิ้นไล่ใครมา
ตัดฮิวแล้วโอ้โหไปแล้ว
ไม่ได้จับผมไม่เป็นไร
ไปแล้วไอ้เหี้ยแป๊บนึงขอแปลงขอแปลงแป๊บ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 
ทำเจ๊แล้วปวดแล้วครับ
มือกดจะ
เฮลลิงด้วย
โดยยกซ้ำอีก
ไปได้ตัด
เฮลลิงมาเฮลลิงมาเกิดตรงเกิด
อยู่ไม่ของมิดแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ไม่ไม่ได้พี่รอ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 มีกดเลย
ไอเราจะทำใครเนี่ย
มาพร้อม
กูรออยู่เนี่ย
ผมผมเสียแดงไปแล้วนะ
ไม่เปิดเห็นเห็นตัวไหนเปิดได้เลย
ผมเสียแดงไปแล้วนะบอกก่อน
ไม่มีตัวทำไม่มีตัวทำ
ไอ้ลงลิ้นเนี่ยมาแล้วไอ้ลงลิ้นเนี่ยมาแล้ว
เจโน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 เจทางโค้ง
เอ้ยทุกคน
จับสองคนเลยนะ
สาธุเก้าเก้าสาธุเก้า
แคนเทียมแคนเทียม
โนเจมันเสียปลดไปแล้ว
ไปโนโลแวนนี่แหละ
เฮ้ยผมหลุดแล้วนะครับผมหลุดแล้วนะครับ
ผมเปิดแคลเซียมไม่มีคนตาม
กูมันภาพวาร์ปมาเลยว่ะเมื่อกี้เจกูมาถึงแล้วอะแต่ว่ามีแดงต่อ
เห็นไหมจริงอยู่เห็นไหมจริงอยู่
ลงลิ้นน่ะลงลิ้นน่ะ
ควยล้านควยล้าน
ดูเจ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 
เจ
เอาเหี้ยเอาสักตัว
ลงลิ้นเอาลงลิ้นเอา
เออเอาสักตัวพี่ขอสักตัว
สีชื่อเอาไปถูกเลย
ขอสักตัวไม่ใช่เลยหรอก
ลงลิ้นตกสองได้นะ
รอละเดี๋ยวผมมารอสองสองสองหนึ่งสอง
พี่ยกพี่จะมาแล้วนะนี่มียกยัง
จับไม่ทันไอ้เฮ้ยเออการรุดกูขอโทษไอ้เหี้ยการรุดการรุดกูไม่ก่อน นะผมมาไปดึกแปลงกัน ขอดีไปแปลงสักครู่
ไอ้ไอ้เจ้าใครเปล่า
คาริต้าพี่เห็นวิคาริต้าไหมนะ
ไหนอะ
โดนโนแวนก็ได้นะโดนโนแวนจะตายแล้วนะ ได้เลย
คาริต้าตัวหัวโค้งอ่ะ
ตรงนี้นะ
ไปแล้วไปแล้ว
อ่ะลงลิ้น เคลั่นยก มาละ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 
แยกกดได้ ไปแล้วไปแล้ว
พี่มิ้นผมหลุดแล้วนะพี่จอนผมหลุดแล้วนะพี่
ลงลงลิ้นตรงกองหน้ากองลงลิ้นหน้ากองหกป่ะ
ตรงนี้หน้ากอง
ได้ลงยังอ่ะ
ยังครับยังครับรอสิบสี่ครับ
สามทุกเก้าเก้าทุกเก้ายกหมู่แล้วสามทุกเก้ายกหมู่แล้ว
ตี ตี ตีนี่
ลงลิ้นโดนบัฟ ครบแล้วกำลังจะหนี
ใบแล้วใบแล้วใบแล้ว
ยกแล้วยกแล้วยกแล้ว
จอนยิงมาหน่อยพี่จอน
ตัดฮิวแล้วตัดฮิวแล้วตัดฮิวแล้ว
จับ
แล้วทีเดียวทีเดียวทีเดียว
ทีเดียวแตกแตก
เฮ้ยสติเชดโดนจับ ตกกระแพง
ที่เขตกำแพง
รถก็ขาวให้แล้ว ตัวบั๊กเปล่า
เฮ้ยผมเช็ค
โอ้ไอ้เหี้ยดึกกูไอ้สัตว์ มันจะมายกอีกแล้ว
แตกเว้ย
เฮลนิกเฮลนิกอยู่หน้า
ยังอยู่ยังอยู่ยิงข้างหน้าอยู่
หน้ากองเจ็ดนะ เฮลนิก
แช่แช่แช่แล้วแช่แล้ว
นี่แค่นี้
เอ้ยไอ้เหี้ยกูจะไปอยู่แล้ว
เฮลนิกเข้าแล้วเฮลนิกเข้าแล้ว
เอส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 
กูจะแตกแล้ว
ใบแล้วใบแล้ว
ใส่แล้วใส่แล้ว
ใบตัดฮิวแล้วใบตัดฮิวแล้ว
สอง
ไอ้เหี้ยมีคน
หนึ่ง
โดนตามโดนใต้กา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 
เฮฟดึกใต้กาดึกใต้กา
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
ยังอยู่ใต้กายังอยู่ใต้กา ไปแล้ว
จะไม่รอด
คาราโอเกะเราจับข้างหลังคน
ก็แตก
คาราโอเกะเราจับข้างหลังคนเดียว
ได้จับแคลเซียมได้จับแคลเซียมแล้วได้จับแคลเซียมหวีแล้วข้างนอกตายตายตาย แคลเซียมหวี
เออเห็นไอ้นี่
เอาคาราโบก้าข้างหลังจ้าคาราโบก้า
โอ้โหกูได้